โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำยาอ่อนแอนะครับ โอเคเรามาทำกันเลยนะครับ ผมขอตัดต่อตอนผมเข้าแมป นี้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นให้เราเสก ถ้าเราไปตัก น้ำมานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผมจะเสกเองเลยนะครับ วิธีทำขวดน้ำนี้ก็ใช้ gunpowder นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่ามันทำไงนะครับ ขวดน้ำยาอันนี้เอาไว้ปานะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทำให้ดูนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ส่วนคนที่รู้แล้ว ก็ ไม่ต้องดูเลยนะครับ ก็ตัดอันนี้ไปแล้วก็ไปดู ต่อไปเลยนะครับ หมายถึง YouTube หมายถึงวิดีโอ YouTube นี้นะครับ ผมหายาที่ปรุงยาไม่เจอครับ อ๋อนี่ไงเจอแล้วครับ แล้วก็ nether wart วุทิ้งไปเลย แล้วก็แล้วไม่ใช่ไม่ แล้วก็ gunpowder นะครับ gunpowder ผมหาไม่เจอนะครับงั้นผมหาต่อตอนผมหา gunpowder เจอเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเจอ gunpowder แล้วนะครับ ก่อนอื่นให้เรา เอาน้ำยาที่ปรุงยามา ให้ผมลืมมันนั่นนะครับ โทษนะครับโทษ ให้เราใส่นี้ลงไปก่อน ให้เราใส่นี้ แล้วก็ใส่ขวดน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ gunpowder แค่นี้ครับ ก็จะทำ น้ำยาเอาไว้ปาได้แล้วนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นขวดน้ำยาไว้ปานะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูนะครับนี่ครับมันเป็นขวดน้ำยาไว้ปาจริงๆนะเห็นไหมครับ ปาได้จริงนะครับปึ้ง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 ปาได้จริงนะครับ ต่อไปให้เราเดี๋ยวผม ต่อไปวิธีทำยาอ่อนแอ ก่อนอื่นให้เราเอา nether wart มาก่อนนะครับ nether wart Nether wart ผมขอตัดต่อตอนผม หา Nether wart เจอเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเจอ Nether wart แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ เอามาเลย ต่อไปก็ ไส้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไส้ใหญ่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ผมขอหาก่อนนะครับ ยาวิธีทำยาอ่อนแอ โอเคครับ ผมเจอแล้วครับมาอยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็นรูปหน้าแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีครับก็ ง่ายๆนะครับ วิธีครับก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ วิธีครับก็ง่ายๆนะครับ แป๊บนึงนะครับ ผมขอสร้างนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ วิธีทำอันนี้นะครับ วิธีทำอันนี้ นี่ครับ เอาน้ำตาลมาวางไว้ตรงนี้ส่วนเอายางเอา ไส้ยางแมงเอาไส้แมงมุมมาตรงนี้ครับ แล้วก็มาเห็ดมาตรงนี้ เท่ากับอันนี้นะครับ ก่อนอื่นให้เรา เอาน้ำมาก่อนเลยนะครับ วิธีทำยาอ่อนแอ แล้วก็ใส่ Nether wart ไปก่อนเลยนะครับ ถ้าไม่ใส่ Nether wart มันจะทำไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ กำลังปรุงอยู่นะครับ โอเคนะครับกำลังเกือบปรุงเสร็จแล้วนะครับ เกือบปรุงเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับปรุงเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเอา Nether wart ออกแล้วก็ใส่อันนี้ไปเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับผมจำชื่อมันได้อยู่แต่ว่า วันนี้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วหรอครับ จำชื่อไม่ได้แล้วหรอครับเราใส่นี้ไปก็จะทำยาอ่อนแอได้แล้วนะครับ มันก็จะทำยาอ่อนแอได้แล้วนะครับ นี่นะคะก็จะได้ยาอ่อนแอแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นอันที่ ถูกต้องนะครับ ซึ่งมันเป็นอันที่ถูกต้องเลยนะครับ ถ้าไม่เชื่อผมจะลองเอามาโยนดูนะครับ ยาอ่อนแอ นี่ครับ ทำยาอ่อนแอง่ายมากเลยใช่ไหมครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ มีเพียงพอแค่นี้ครับ งั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย ผมขอสัก3ไลค์แล้วผมจะทำคลิปต่อไปเลยนะครับ ไม่เอา3ไลค์ดีกว่า งั้นเอาพรุ่งนี้เราค่อยเจอกันใหม่นะครับ ผมทำคลิปทุกวันเลยนะครับ จะเป็นวันเสาร์ไม่ใช่ จะเป็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสศุกร์วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ นะครับงั้นคลิปนี้มีพอแค่นี้ครับบ๊ายบายเฮ้ยผมเจอนั้นละ คลิปนี้มีแค่นี้นะครับบ๊ายบาย